โอเคครับผมสวัสดีครับจากสกายนะครับ วันนี้มาเล่นมัมมี่ดีกว่า รอบนี้ห้องนี้มันโนแค่ธนูนะครับตัวที่ผมจะเอาบอมหมูมาเล่นนะ ก็ไม่รู้จะได้ยิงไหมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคจังหวะนี้หาตองคลิปก่อน ตองคลิป โอ้เปลี่ยนไปทัน เอ้าทำไมมันไม่เปลี่ยนให้เดี๋ยวเขาพิมพ์ต่อแล้วกันนะ เมื่อกี้มันได้ยินเสียงมัมมี่อยู่ข้างหลังหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โหโดนแฟดโดนทุกอย่างเลยชิบหายแล้วผมอยู่ตรงไหนของเกมตอนนี้ผมลงแมปอยู่ ผมโดนแฟดนี้ผมไม่รู้จะไปทางไหนเลย แป๊บนึงครับผมขอวิ่งหาที่ตั้งก่อน โอเค มันจะเกิดข้างหลังเราไหมไม่มีหรอก เรายิ่งขึ้นชื่อเรื่องความซวยอ่ะ ยังไงครับบอมหมูเราจะได้ยิงไหมเนี่ย ปึ๊บ โหเพื่อนเพื่อนเราอย่างนัว โอเคมาแล้วครับลงมาแล้วลงมาแล้วไปสองครับ โอเคจังหวะนี้ยิงครับ ยิงได้ก็ยิงไปก่อน โอเคครับ มา โอ้โหได้ไปสองตัวแล้ว สามตัวครับโอเคเมื่อกี้มามี่มันร้องพอดีนะก็เลยได้ยินเสียงครับ โอเคไปอีกหนึ่งครับ ปึ๊บ โอ้โหไม่ทันครับเปลี่ยนไม่ทันครับโอ้โหแต่ได้ยิงอยู่ครับเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ มามี่ห้องนี้โหดใช้ได้ครับ ปึ๊บไหลไปไหม ไม่ไรวะรอ F ครับรอ F เราจะเข้าหลายๆทางครับให้เขางง ไปเด้ไปเด้ไปเด้เอาเฮียไม่มีใครเข้าหลังแล้ววะ มันมีอยู่ไหนหมดมันมีอยู่ไหนหมด จะไปอยู่ตรงนั้นเหรอ ตายไปหนึ่ง ยังไงดี ฮึบ ฮึบ โอเคตรงนั้นเป็นมีดวิ่งนะครับ เอ้าโหตบไม่โดนเฉย นี่เอาไม่โดน เรียบร้อยครับโหวิ่งมาตั้งนานนึกว่าจะไม่ได้ซะละ มาลุยกันต่อที่ มีดหมูวิ่งเหมือนเดิม ต้องบอกว่ามีดหมูกับบอมหมูนี่ของมันคู่กันนะทุกคนรู้ไหมบอมหมูนี่คลาสสิกมากนะครับเล่น ได้ตลอดเลย นานๆทีจะโดนโนนะครับแต่ก่อนที่มันยิง stun นะโดนโนนะครับแต่นี้มันไม่โดน stun ไง โอ้ หันหลบไม่ทันนะเมื่อกี้ เสียดาย ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตบตั้งนานตบไม่โดนแต่จะเชื่อ เฮ้ยตบไม่โดนว่ะ เดี๋ยวเอ้า <laughs> มันพี่เข้ามือ จะไม่อยู่ตรงไม้นั่นเหรอ เนี่ยอยู่ตรงนั้น จังหวะกระโดดนี่แหละเพื่อนตก <laughs> เพื่อนไม่ได้กระโดด <laughs> ก็จะตอบพอได้กดเปลี่ยนภาษาไม่ติดสักที โอ้โหเรียบร้อยแตก ปึ๊บ โอเคเราจะอยู่ตรงนี้กับเพื่อนครับ เพื่อน เพื่อนโอ้โหมึงยังรอดอยู่นะ โอเคไปครับ ตกใจเรายิงอะไร ยิงไปก่อนนะ ตอนนี้ได้นัวก็ยิงไปก่อน เพื่อนเพื่อนลูกหมดเพื่อนลูกกูหมดเพื่อนเพื่อนลูกกูหมด ลูกผมหมดเพื่อน โอ้โหเดินติดครับ ลูกหมดแต่ผมได้ลูกแล้วทีนี้ยังไงต่อผมได้ลูก แต่ว่าเหมือนจะไม่เหลือใคร โอ้โหยิงไม่ไปเลยครับผมนี่เสียงจังหวะนิดเดียว รอบนี้เป็นหรือเปล่า ไม่ถือแฟตไปด้วยทำไมไม่ได้นัวใครนะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ <laughs> รออยู่ตั้งนาน เฮ้ยจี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  เรียบร้อยสุดท้ายอยู่นี่เปล่าครับ เอื้อตกไหม ไม่ตกแต่ว่าเพื่อนตบไม่โดนครับ มันมีห้องนี้ค่อนข้างดุเลย คืออาจจะเป็นเพราะด่านมันนัวเนี่ยครับคือเราสามารถวิ่งเล่น ออกกันเล่นได้ เพื่อน ผมจะทำให้เขาตกอย่างนั้น อ่ะ <laughs> คนรังแก มาวินนี้ผมไม่เป็นแล้วครับผมต้องหาที่อยู่ตอนนี้ ผมไม่รู้จะอยู่ตรงไหนดีเหมือนกัน เราแอบแล้วนะอย่าปาแฟดมานะ ห้องไม่โนจีจีไม่ใช่เหรอครับหรือว่าเขาโนกันเองในห้องอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปดิมาไปดิเพื่อนไปดิเพื่อน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยไกล ผมยิงอยู่ทางนี้ดีกว่าครับ ไปดิไปดิ ไปดิ ตายไม่ตายเหรอ เออ อือหือ ยิงจนลูกจะหมดตอนนี้ครับต้องหากระสุนด่วนๆ เออ มีไม่อยู่ปะ ไม่มีนะครับ ยิงไปก่อนครับตอนนี้ มันเห็นคนวิ่งโดนยิงอยู่โดนนัวตอนนั้นครับ แต่ผมเหมือนเห็นธนูนะ ทำเล่นธนูวะ อ้าวอ้วนเองจ้าโนธนูนะครับ อ้วนอย่าเกรียนอ้วน ห้องมันยิงน้อยๆอย่าเกรียนอย่าเกรียนอีกเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งครับ แกเดียนป่ะวะ ยังไม่แกเดียนครับเมื่อกี้มันอยู่แถวนั้นนะ ปึ๊บ ยิงไปก่อน มันเป็นลูกช้าแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ยังรอดอยู่ครับ ยังรอดอยู่ผมยังรอดอยู่ ผมยังรอดอยู่แต่ตอนนี้ผมอาจจะไม่รอดแล้ว โอ้โห โอ้โหรอบนี้ มันชนะเพราะว่าคนเกลียดโอ้ย โหโดนส่ง <laughs> ขอฟันเล่นก่อนได้ไหมล่ะ อึ๊บ โอเคมาครับกลับมายิงต่อ โอ้โห โอ้ยเพื่อนตบโดนเนี่ยจะจบไปแล้วครับอีก10 วิเอง เอ้ยแต่พอได้ยิงก็นัวเหมือนกันครับ มัมมี่มันต้องได้ยิงได้ยิงได้วิ่งครับมันถึงจะสนุก เออเป็นมัมมี่ก็ได้ วิ่งเป็นคนก็ได้ยิงนะมันจึงสนุกครับ ไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ดูดิผมไม่ถูกอะ เดี๋ยวเรา อุ้ย แฟตเวนเอ้ย ยิงแล้วโดดออกไม่ทันครับเมื่อกี้ แต่เรารอเป็นการเดียนให้เพื่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวเรารอกดเดี๋ยว เรียบร้อยครับ เราได้ยินนะเราได้ยินนะ มีใครอยากจะรับพรไหม โอ้ใครเขามาแต่งงานกันตอนนี้เนี่ย โอเค ขอให้ความรักชื่นมื่น นึกถึงเพลงขอให้ความรักมีแต่ความชิบหาย เฮ้ย <laughs> มันไม่ดูจัดเลยทุกคน เอาเรื่องจัดเลยครับ โอเคเอาหมด ออกหมดก็จบไหมอะไรเงี้ย เฮ้ย <laughs> เพื่อนบอก what the fuck กำลังวิ่งเลย เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เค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  โอ้โหโดดหัวไม่ทันครับเลือดน้อยเกิน เรียบร้อยเข้ามือครับ ปึ๊บสวยครับ ไปเหลือแค่ อยู่ไหนอยู่โอ้ยเสียงอยู่นู่นตัวนึง โอเคอยู่ตรงนู้นนะครับจะวิ่งกัน มีดูดด้วยไม่น่ารอดหรอกผมว่าอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ เนี่ย GG เรียบร้อยคนสุดท้าย วิ่งไปทางไหนดูสิเดี๋ยวจะดักไว้ครับ ชีสวย เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ อุ๊ยติดเพื่อนเมื่อกี้ ทีนี้เราหาที่อยู่ก่อนว่าจะอยู่ตรงไหนแบบไม่โดนแฟดไม่โดนอะไรอะไรเงี้ยครับ ตรงก้อนๆนั้นรักเที่ยวรักใคร่สามัคคีกันมากเลย อุ้ย เกือบตาย ไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงเปลี่ยนลูกไฟมานับใส่หมาป่าวิ่งเร็วมากันแฟดทีนึงอะไรเงี้ย โอเคเราได้หนูครับ โอเค อุ้ยหลบไม่ทันครับ กะว่า ได้ยินหลังหูอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าโดดหลบด้านหลังไว้ก่อนเมื่อกี้ เหลือคนสุดท้ายครับสู้ชีวิตอยู่นะครับตรงนั้น โอเคจังหวะนี้เขาจะโดด นี่โอ้โหแล้วเขาไม่ลอย คือเวลาเขายิงไงชอบกระโดดเนี่ยผมเลยกะว่าน่าจะนี่พอดี ไปดิเพื่อนอ้าว อะตกไป <laughs> มีกันบอม โอ้โคตรแกล้งกันเลย วินสุดท้ายแล้วทุกคน ผมกำลังจะได้ไปพักผ่อนครับตอนนี้เป็น10 โมงวันอาทิตย์คลิปนี้จะลงวันจันทร์นะครับ ทำกันแบบวันต่อวัน ดองไว้ดองไว้ดองไว้ไม่มีเวลาเล่นนะ อึ๊บ อุ้ยเกือบตาย อึ๊บ วิ่งไปไหนวะ โอเคมัมมี่อยู่ไหนไม่รู้ครับ วิ่งโอ้โหวิ่งเข้ามือไอ้เหี้ย <laughs> โคตรสวย ไปเล่นไปก่อนทีนึง โอ้โหที่หนึ่งหายแล้วครับเจอวิ่งเข้ามือความสวยของเรานี่มันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ เรียบร้อยครับไปสอง มา เดี๋ยววะ เอาไม่โดนโอ้โห โอ้ไม่โดนครับ เหลือสองคนสุดท้ายนะครับGG 2ก็บอกเลยเหรอเออ GG 2ก็บอกเลยวะเป็นดูดทีได้ไหม เฮ้ยดูด ไปได้ไปได้ไปได้ เอ้ยโอ้โหเหลือจะเชื่อผมดูดให้แล้วแต่เพื่อนไม่เอาเลยครับ จนมีสุดท้ายนี้มันจะจบ ที่คนชนะไหมหรือยังไง รอดูเนี่ยตอนนี้ เรียบร้อยลูกหมดตายหนึ่งครับเหลือคนสุดท้ายยังได้ยิงอยู่เรื่อยๆ แล้วผมเป็นดูดผมมาเพื่อดับฝัน มา MM ไม่รู้มึงจะโดนกูดูดก่อนหรือมึงจะโดนตบก่อนแต่กูดูดมึงแล้วเรียบร้อยจบ <laughs> เคผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลย ไปละเจอกันคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ